ใจจะขาดอยู่แล้ว เก็บดาวมาทั้งฟ้า
คงจะเป็นฝัน เป็นได้แค่นั้นที่ฉัน
ในรอบหลายสิบปีมากที่เราไม่ได้อยู่บนเวทีนี้ด้วยกันนะคะ
แต่ทำไมดูไม่ไม่ไม่มีอายุเหมือนผมเลยนะฮะ
ทานอาหารเสริมครับผม
อาจารย์เสริมยี่ห้ออะไรฮะ
พาวครับ พาวครับ
อ๋อพาว
เอาจริงๆ เอาจริงๆ ผมเชื่อมั่นในพี่อ้ำครับผม
รู้ไหมผมผมขอโชว์อะไรให้ดูไหมฮะ
ว้าวอันนี้ด้วย
ผมก็ใช้เหมือนกันฮะ
โอ้โหจริง ๆ อันนี้ดีดีมากค่ะน่าจะใช้เมื่อกี้ก็จะพกอยู่ค่ะ
เพื่อจะสานต่อเรื่องความฝัน
อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยให้
วันนี้เราต้องขอเคลียร์กันนิดนึงนะครับ คนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอ่ำกับอ้ำแย่งนัด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นัดน่ะเป็นแค่ตัวกลางระหว่างเรา
君の虜にな。